สวัสดีครับ ผมอาจารย์ภูเมธแก้วเขียวนะครับ ชื่อเล่นว่าครูจินะครับสำหรับส่วนงานที่ผมทำก็คือกลุ่มงานบริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มเด็กพิการและครอบครัวนะครับ สำหรับงานที่นำเสนอวันนี้ก็จะเป็นการ ฝึกพัฒนากระตุ้นทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ ครับวัตถุประสงค์ของการฝึกกระตุ้นกล้ามเนื้อมัดเล็กสำหรับเด็กๆนะครับ ก็ถ้าสำหรับในส่วนของเด็กเล็กนี่เราจะเพิ่ม ทักษะการใช้ มืออย่างเป็นระบบนะครับ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็รู้จัก ใช้ กล้ามเนื้อมือนะครับ ที่เป็นส่วนของกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ สำหรับกิจกรรมที่นำมา เสนอในวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆนะครับ ก็ จะเน้นการใช้มือเป็นหลักนะครับ แล้วก็ จะเป็นลักษณะของกิจกรรมที่บูรณาการด้านอื่นๆเข้ามาด้วยนะครับ แต่ก็จะเน้นเรื่องของการใช้มือการทำงานของของมือนะครับ อย่างเช่น กิจกรรมการบีบบอลที่มีเสียงนะครับ แล้วก็บอลที่ไม่มีเสียง แล้วก็บอลที่เป็นพื้นผิวสัมผัสทั้งแข็งทั้งนุ่ม แล้วก็เป็นบอลที่มีผิวขรุขระนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของของให้เด็กๆเนี่ยได้กระตุ้นการใช้กล้ามเนื้อมือนะครับ แล้วเขาจะได้รู้สึกว่ามือของเขาเนี่ยได้สัมผัสกับสิ่งของต่างๆ มันจะไปช่วยส่งผลให้เด็กเกิดความคิดสร้างสรรค์ได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยการทำงานของ มือเนี่ยของเด็กก็ จะนำไปสู่ของการ หยิบจับชิ้นของที่เป็นของ ที่มีลักษณะต่างกัน เช่นหลอดหลอดดูดนะครับ แล้วก็ลูกปัด ผ่านกิจกรรมการร้อยลูกปัดนะครับ ซึ่งซึ่งการร้อยนี่นะครับก็คือ ในช่วงแรกคุณครูก็จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ว่าเด็กควรจะร้อยอันไหนก่อนอันไหนหลังนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้จำกัดว่าเด็กจำเป็นจะต้องทำตามครูนะครับ แต่เพราะว่า วัตถุประสงค์หลักก็คือเด็กสามารถที่จะหยิบ วัตถุที่มันพื้นผิวต่างกัน ก็คือลูกปัดกับหลอดเนี่ยลักษณะมันจะต่างกัน แต่ว่าสามารถใช้เชือกร้อยได้ ซึ่งเด็กจะต้องใช้ตากับมือให้สัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็ เด็ก ก็ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตนเองด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีกิจกรรมที่ เน้น การ ออกแรงของกล้ามเนื้อมือ เช่นการดึงนะครับ ก็จะเป็นการดึงเลโก้ ซึ่งกิจกรรม นี้เราก็ไม่ได้คุณครูไม่ได้จำกัดว่าเด็กๆเนี่ยนะครับจะต้อง ดึงอย่างเดียวอาจจะต่อ ต่อได้ด้วยตนเองนะครับ ซึ่ง จากที่สอนไปเนี่ย เด็กต่อก่อนที่จะดึงนะครับ ซึ่ง เป็นความคิดสร้างสรรค์แต่หลักแล้วเนี่ยนะครับเด็กได้ใช้มือของตัวเอง หลังจากที่เขาสามารถดึงได้ ต่อได้เขาก็จะดึงได้ตามมาด้วยนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้มันก็จะ ก็จะเน้นหลักๆก็คือการออกแรงกล้ามเนื้อมือนะครับ เพราะว่าการการให้เด็กๆทำกิจกรรมเหล่านี้จะนำไปสู่ หลักของการเรียนในห้องเรียนได้ เช่นการจับดินสอการจับสีระบายนะครับ แล้วก็เราจะสามารถทดสอบได้ได้อย่างไรว่าเด็กเนี่ยสามารถใช้มือ หรือว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กของเขาเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับ คุณครูก็ได้นำกิจกรรมศิลปะเป็นการทดสอบให้เขาลองลองฉีกกระดาษดูนะครับ แล้วก็ทำเป็นศิลปะนะครับทำศิลปะร่วมกับครูนะครับ ก็ สังเกตได้ว่าเด็กนะครับสามารถใช้นิ้วได้ดีขึ้นนะครับ ได้นิ้วได้ดีขึ้น เพราะว่า การใช้กล้ามเนื้อมือนอกจากการดึงการบีบแล้วเนี่ยนะครับการฉีกนี่ก็จะใช้กล้ามเนื้อตรงส่วนปลายนิ้วซึ่งกล้ามเนื้อส่วนปลายนิ้วจะมีกิจกรรมหนึ่งที่ สามารถช่วยได้ดีเลยก็คือการ ใช้ไม้หนีบ ใช้ใช้ไม้หนีบผ้าขนาดเล็กนะครับใช้ไม้หนีบผ้าขนาดเล็กซึ่งคุณครูก็ได้ออกแบบ สื่อ ก็คือได้ปรับปรุงจากไม้หนีบผ้าทั่วไปตามท้องตลาดนะครับมามาใส่เรื่องของสีเข้าเข้าไปนะครับก็จะเป็นสีแดงกับสีเขียวซึ่งคุณครูก็ไม่ได้เน้นสีแดงกับสีเขียวแต่ว่าตรงส่วนนี้นะครับก็คือให้เด็กได้ทำงานอย่างเป็นระบบก็คือใช้มืออย่างเป็นระบบใช้นิ้วอย่างเป็นระบบทั้ง นิ้วมือข้างขวาแล้วก็นิ้วมือข้างซ้ายในการในการหนีบสีที่ตรงกันนะครับซึ่งมันก็จะนำไปสู่เรื่องของการใช้ปลายนิ้วในการฉีกกระดาษได้ในที่สุดนะครับ ในกรณีของน้องคุกกี้นะครับซึ่งน้องเขาเป็นเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเน้นทักษะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กก็คือการใช้มือในการทำงานหรือทำกิจกรรมเนี่ยนะครับเพื่อจะให้เขาเนี่ยมีพื้นฐานการใช้มือที่ดีนะครับแล้วก็สามารถใช้มือ ได้มากที่สุดเพื่อจะนำไปสู่การเข้าชั้นเรียนหรือการช่วยเหลือตนเองนะครับเพราะว่าการที่เขามีกล้ามเนื้อมือที่ดีก็ก็สามารถที่จะช่วย ในการเคลื่อนไหวหรือช่วยเหลือตนเองได้ได้ในส่วนเพื่อเป็นการทดแทนในส่วนอื่นๆของเขาที่มีความยากลำบากในการเคลื่อนไหวนะครับซึ่ง กิจกรรมการใช้กล้ามเนื้อมือสำหรับน้องคุกกี้น้องคุกกี้ได้ได้ผ่านกิจกรรมการใช้ทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กมา บ้างแล้วนะครับเพราะว่าเขาได้เตรียมตั้งแต่อายุหนึ่งขวบนะครับเริ่มจากการใช้มือง่ายๆการหยิบของง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างลูกปัดที่เขาหยิบนะครับเป็นขนาดกลางที่นำที่นำมาใช้ในวันนี้นะครับแต่ก่อนที่จะหยิบลูกปัดขนาดกลางได้นะครับคุณครูก็ได้ใช้ลูกปัดขนาดใหญ่นะครับซึ่งอาจจะมีตัวอย่างอยู่ด้านหลังนะครับ เราก็ใช้ลูกปัดขนาดใหญ่ก่อนที่ง่ายต่อการหยิบจับของเด็กนะครับซึ่ง ซึ่งเมื่อเด็กสามารถหยิบขนาดใหญ่ได้เราก็จะ ลดขนาดของลูกปัดลงมาเพื่อให้เด็กเนี่ยควบคุมการใช้มือได้ได้มากขึ้นนะครับครับอุปกรณ์ที่ใช้ในช่วงแรกสำหรับฝึกน้องคุกกี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ง่ายแล้วก็เหมาะกับวัยของน้องในวัยหนึ่งขวบนะครับ ในวัยหนึ่งขวบของน้องคุกกี้คุณครูจะใช้สื่อที่เป็นชิ้นใหญ่ในการที่ให้น้องสามารถหยิบจับได้คล่องนะครับแล้วก็ค่อยลดขนาด ค่อยๆลดขนาดของสื่อขึ้นตามความสามารถของน้องคุกกี้นะครับเมื่อน้องสามารถใช้มือได้ดีขึ้นคุณครูก็ลดขนาด แล้วก็เพิ่มขั้นตอน ความยากของกิจกรรมการใช้กล้ามเนื้อมือ หรือว่าการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อให้น้องมีทักษะที่ดีขึ้น เป็นพื้นฐานในการ ให้น้องมีความพร้อมที่จะเข้าไปสู่ ในวัยที่สูงขึ้นก็คือวัยระดับอนุบาล ซึ่งน้องจำเป็นจะต้องใช้มือเพื่อช่วยเหลือตนเองนะครับ เช่นการใช้มือในการหยิบจับแก้วน้ำหรือการ ติดกระดุมมาโรงเรียนการใส่รองเท้า นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับการเริ่มต้นจากของ เล่นชิ้นใหญ่ก่อน หรือว่าสื่อชิ้นใหญ่ก่อนในการฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ เราได้ทำการประเมินความสามารถของการการใช้กล้ามเนื้อมือของเด็กนะครับ ก็คือการตรวจสอบว่าเด็กสามารถที่จะจับของชิ้นขนาดไหนได้ก่อน โดยการทดสอบนะครับว่าถ้าเป็นของชิ้นเล็กเนี่ย เด็ก จะต้องมีความพยายาม ซึ่งถ้าเกิดว่าเด็กที่อายุน้อยๆนะครับ ความพยายามของเขายังไม่มากพอที่จะจับของชิ้นเล็กได้ ซึ่งการจับของชิ้นเล็ก เด็กจำเป็นจะต้องมีความพยายามที่จะควบคุมกล้ามเนื้อมือ ซึ่งน้องคุกในกรณีของน้องคุกกี้การควบคุมกล้ามเนื้อมือมีความยากลำบากมาก เพราะว่าเด็ก มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย ซึ่ง มาจากการสั่งงานของสมอง หรือว่าน้องเขาอยู่ในกลุ่ม cerebral palsy นะครับ การ ทำงานของกล้ามเนื้อมือจึงมีความยากลำบาก เพราะฉะนั้นก็คือการทดสอบโดยการให้จับของที่เหมาะ กับมือ เช่นของชิ้นชิ้นใหญ่ที่ ใช้แรงไม่เยอะ ก็คือใช้การ กำ การออกแรงกำไม่เยอะ จะง่ายต่อการ ต่อการกำของเด็กนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราให้ของชิ้นเล็กเลยเนี่ยครับ การเกร็งมือของเด็กก็จะมีปัญหา แล้วก็มันจะส่งผลในของการให้ความร่วมมือในการเรียนนะครับ ถ้าเกิดเด็กมีความรู้สึกว่างานที่ทำมีความยากลำบากนะครับ ความร่วมมือหรือการที่จะพัฒนาต่อไปในเรื่องของการใช้มือของเขานะครับ มันก็จะใช้ระยะเวลานานขึ้น การใช้อุปกรณ์ชิ้นใหญ่จะแตกต่างจากชิ้นเล็กตรงที่ว่า เมื่อใช้ชิ้นใหญ่แล้วเราก็สามารถประเมินได้ว่าการจับชิ้นใหญ่ มีระยะเวลา นานแค่ไหนที่เขาจับได้คล่องนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเด็กสามารถจับชิ้นใหญ่ได้คล่องแล้ว ก็จะนำมาสู่การจับชิ้นขนาดที่เล็กลงนะครับ ของ ที่เป็นชิ้นเล็กๆที่สามารถที่จะให้น้องจับได้ เช่น เช่นการจับเชือกนะครับ การจับเชือก เมื่อสามารถจับของชิ้นเล็กได้ เราก็จะนำไปสู่ว่าน้องสามารถใช้นิ้วได้ดีขึ้น ซึ่งการใช้นิ้วคุณครูก็จะสังเกตดูว่าการใช้นิ้วของน้องเนี่ยการหยิบจับของน้องมีความคล่องแคล่วขนาดไหนก็จะทดลองการใช้เชือก ซึ่งการใช้เชือกก็เริ่มจากลูกปัดลูกใหญ่เช่น เช่นเดียวกัน แล้วก็นำมาสู่ลูกปัดชิ้นเล็ก จากกิจกรรม ที่นำเสนอไปก็จะเป็นลูกปัดขนาดกลาง ซึ่งน้องสามารถหยิบจับได้คล่องกว่า แล้วน้องจะรู้สึกว่าการทำการทำกิจกรรมที่ใช้มือเป็นเรื่องง่าย ก็เลยส่งผลให้มีการตอบสนองในการทำกิจกรรมที่ดี เมื่อเด็กมีการตอบสนองทำกิจกรรมที่ดี นะครับ ก็จะเป็น เป็น ตัวบ่งชี้ว่าต่อไปนะครับลูกปัดขนาดที่เล็กลงเขาก็สามารถทำได้เพราะเนื่องจากกิจกรรมกิจกรรมเหล่านี้เขา มีความสามารถทำได้แล้วก็มีความสนุกกับกิจกรรมเพราะงั้นกิจกรรมก็คือคุณครูนอกจากจะเน้นการใช้มือเป็นหลักแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญของการจัดกิจกรรมก็คือว่าต้องเอื้ออำนวยให้เด็กง่ายง่ายคือทำงานง่ายก่อนแล้วค่อยไล่ไปสู่ระดับที่ยากขึ้นการไล่ไปสู่ระดับที่ยากขึ้นไม่สามารถทำได้เลยทันทีนะครับซึ่งต้องดูความคล่องแคล่วของการใช้มือแล้วก็ให้เหมาะสมกับความสามารถถ้าเราให้ของขนาดที่ ยากเกินความสามารถของน้องนะครับน้องก็จะ หยุดหรือรู้สึกว่ากิจกรรมเนี่ยลำบากทำยากน้องก็จะปฏิเสธซึ่งในเด็กกลุ่มที่บกพร่องทางด้านร่างกายนะครับความแล้วก็ด้วยความที่ ตัวของเด็กเองนะครับด้วยวัยของเด็กเองนี่อายุยังน้อยซึ่งซึ่งความอดทนหรือความพยายามเนี่ยมันมันน้อยมากนะครับแล้วก็การมีสมาธิของเด็กก็จะน้อยเพราะฉะนั้นกิจกรรม ที่เน้นการใช้มือของเด็กเนี่ยนะครับเรา คุณครูก็จะเน้นเป็นหลักก็คือ ง่ายสนุกแล้วก็เหมาะสมกับวัยก่อนที่จะนำไปสู่กิจกรรมที่ยากขึ้นนะครับก็คือ เอา คุณครูจะเน้นในส่วนของความสนใจแล้วก็ความสนุกก่อนนะครับเมื่อเด็กสนุก ต่อไปการจัดกิจกรรมที่มีขั้นตอนยากขึ้นนะครับการใช้มือที่มากขึ้นเด็กก็จะมีความพยายาม ได้นะครับก็คือในส่วนนี้ต้องดูความความสนุกก็คือ เน้นความสนุก เป็นหลักของการใช้ทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยนะครับจากกิจกรรมที่จัดนะครับก็ จะเห็นได้ว่านะครับน้องคุกกี้ สามารถที่จะใช้มือในการ จับ ลูกปัดนะครับในการฉีกกระดาษนะครับแต่ละกิจกรรมนะครับระหว่างระหว่างการเล่นกับเด็กนะครับก็คือ คุณครูจะไม่คุณครูจะไม่เน้นเป้าหมายเป็นหลักว่าแต่ละกิจกรรมจะต้อง จะต้อง มีลักษณะของ การให้เด็กปฏิบัติตามครูอย่างเดียวนะครับการจัดกิจกรรม กับเด็กเล็กๆกันนะครับก็คือ เราก็เราเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นเพื่อนในการเล่น กับเขานะครับก็คือ น้องคุกกี้จะได้เพื่อนเล่นแล้วก็ คนที่เล่นด้วยโดยเฉพาะคุณครูนะครับก็จะเป็นตัวอย่างการเล่นที่ถูกต้องให้นะครับซึ่งในบางครั้งเด็กอาจจะเสนอความคิดของเขาซึ่งเป็นความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาบ้าง ในส่วนนี้ก็คือคุณครูสามารถรับได้เพราะว่า เป้าหมายของคุณครูก็คือการใช้มือเป็นหลักนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเด็กสามารถที่จะ ปฏิบัติตามกติกา หรือปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกต้องของครูได้ ก็จะเป็นส่วนที่ดี แต่ในที่สุดแล้วนะครับ กิจกรรมเหล่านี้ก็จะนำไปสู่ การทำงานอย่างเป็นระเบียบ หรือการยอมรับนะครับ หรือการยอมรับ กติกาของคุณครูได้ ซึ่งกิจกรรมที่ยกตัวอย่างในวันนี้เป็นกิจกรรมที่ใหม่สำหรับน้องนะครับ ซึ่งคุณครูได้ประเมินจากความสามารถของน้องว่าน้องสามารถที่จะหยิบจับได้ แล้วก็สามารถใช้มือได้ มีความพยายามที่จะใช้มือได้ นะครับ ซึ่งคุณครูอยากฝากผู้ปกครองว่าการที่จะเล่นกับลูก โดยเฉพาะ การฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการการบีบไม้หนีบชิ้นเล็กๆ การฉีกกระดาษ หรือการร้อยลูกปัด หรือแม้กระทั่งว่าการบีบของเล่นที่มีเสียงก็ตามนะครับ หรือว่าจะเป็นของการดึงก็ตามนะครับ เราควรที่จะ เป็นส่วนหนึ่งในการเล่นของเด็ก ซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะครับ ที่ผู้ปกครองสามารถนำไปเป็นตัวอย่างได้นะครับ เราจะไม่ วางกฎกติกาที่ยากเกินไปสำหรับเด็ก เราจะเล่นกับเด็กก่อน แล้วก็เป็นตัวอย่างให้เด็กนะครับ แล้วก็ เล่น เสมอว่าเป็นเพื่อนกันนะครับ เราปฏิบัติตามกติกาของเด็ก แล้วเด็กก็จะปฏิบัติตามกติกาของเรานะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็คือต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ อยากฝากผู้ปกครองไว้ว่าการเล่น นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของการนำมาซึ่งการพัฒนาทักษะ ต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการใช้มือหรือว่าทักษะอื่นๆก็ตามนะครับ การเล่นแล้วก็การเป็นเพื่อนเล่นที่ดีนะครับ แล้วก็การยอมรับความคิดสร้างสรรค์ของเด็ก เป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ปกครอง น่าจะนำไปใช้แล้วก็ให้เกิดประโยชน์ได้ในการฝึกลูกนะครับ ขอบคุณมากครับ